ไหมคะ
นี่แหละครับพอเกิดวิกฤตฝุ่นรอบนี้เนี่ยผมก็ไปสำรวจที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับขยับออกมาโรงพยาบาลผมก็เดินทางไปที่ชุมชนอย่างที่คุณบุษรินบอกว่าฝุ่นเนี่ยเป็นปัญหามายาวนานและที่ผ่านมามีโครงการห้องเรียนปลอดฝุ่น
ค่ะ
ผมก็เลยลงไปเช็คดูว่าที่ห้องเรียนปลอดฝุ่นเนี่ยมันปลอดฝุ่นจริงๆไหมมันฟังก์ชันจริงๆไหมหรือเขาพยายามแล้วแต่ว่ามันได้สุดแค่นี้
อืม ค่ะ
แล้วอย่าลืมนึกนะครับว่าพอเด็กกลับไปที่บ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าบ้านของเด็กทุกคนจะมีเครื่อง
ก็ไม่ปลอดฝุ่น
ฟอกอากาศแล้วจะอยู่กันแบบไหนผู้ปกครองเนี่ยอยู่ท่ามกลางท่ามกลางความกังวลมากน้อยแค่ไหนลองไปติดตามชุมชนแม่ยาวนะครับที่จังหวัดเชียงรายเขาพยายามที่จะปรับตัวกับฝุ่นอย่างไรทำเต็มที่แล้วแต่มันได้แค่ไหนลองไปดูกันครับ
ค่ะ
ครับเนี่ยครับ ด้านเลมอนนี้เอาไว้ข้างนอกนะครับ อีกข้างหนึ่งถือไว้ก่อนนะคะ ถือไว้ก่อน แล้วก็เอามา คล้องที่
ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายพยายามสอนให้เด็กๆวัย สองถึงสาม ขวบสวมหน้ากากอนามัยด้วยตัวเองท่ามกลางสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินค่ามาตรฐานเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แม้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้จะเข้าร่วมโครงการห้องเรียนปลอดฝุ่นเมื่อหลายปีก่อนและได้รับบริจาคเครื่องฟอกอากาศมาแล้วสองเครื่องจากภาคเอกชน แต่สำหรับปีนี้ค่าอากาศที่ย่ำแย่กว่าทุกปีอีกทั้งเครื่องฟอกอากาศที่มีไม่เพียงพอทำให้ไม่สามารถที่จะเป็นห้องเรียนปลอดฝุ่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าฝุ่นที่ปรากฏอยู่บนเครื่องฟอกอากาศยังคงเกินค่ามาตรฐาน
บางคนที่เขาเป็นหอบหืดแล้วก็แนะนำให้เขาอยู่ที่บ้านอะไรไปก่อนเนี่ยค่ะ บางคนก็ซื้อเครื่องฟอกไว้ที่บ้านที่เราแนะนำเขาได้เขาก็ซื้อเครื่องฟอกไว้ที่บ้านแต่บางคนก็ไม่สามารถซื้อได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คุณครูเป็นห่วงอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับผลกระทบจากฝุ่นกับเด็กอะครับ
ก็ก็จะล้มป่วยไปกันเยอะเลยหรือเปล่าแต่ว่าก็พยายามอธิบายพ่อแม่ที่มาส่งอย่างเงี้ยค่ะว่าให้สวมแมส
วันนี้มีเด็กมาเรียนน้อยกว่าทุกวันเพราะเด็กบางส่วนผู้ปกครองให้อยู่ที่บ้าน โดยเด็กที่มาเรียนยังไม่มีอาการระบบทางเดินหายใจ ขณะที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ยาวเตรียมอนุมัติงบส่งเสริมป้องกันโรคในระดับท้องถิ่นและงบกลางเพื่อจัดซื้อเครื่องฟอกอากาศเพิ่ม
เบื้องต้นก็เป็นห่วงนะครับเพราะเด็กเนี่ยเป็นเด็กในวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าเราต้องเอาใจใส่เรื่องเด็กนี่แหละเป็นสำคัญมากเลยครับ ก็ซื้อ เครื่องฟอกอากาศนี่ครับฟอกอากาศให้เด็ก ทุกห้องต้องได้ใช้นะครับต้องมีเทศบาลก็มันนี่ดูได้ก็จะจัดงบประมาณ ลงไปซื้อนะครับ
บ่ายสามโมงผู้ปกครองมารับเด็กๆกลับบ้านสิ่งที่ครูทำได้ก็คือกำชับให้เด็กๆสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ภายนอกโรงเรียน เราติดตามเด็กชายคนหนึ่งกลับไปที่บ้านพร้อมกับผู้ปกครองเพื่อดูว่าเขาจะสามารถป้องกันตัวเองจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มากแค่ไหน เด็กชายยังคงเล่นซุกซนตามภาษา โดยแม่พยายามให้ลูกเล่นภายในบ้าน เพื่อให้สัมผัสกับฝุ่นน้อยที่สุด รวมถึงใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลา
ก็ก็ถือว่าประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ
ที่เขาจะอยู่กับแมสได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคืออยู่ได้แบบนี้
อืมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามป้องกันละ
ใช่ค่ะก็คือเขาถอดแล้วก็คอยเตือนเขาตลอดต้องใส่แมสนะฝุ่นเยอะเดี๋ยวเลือดไหลจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือ
อืม
แบบ พยายามให้เขาใส่ได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คงต้องทำใจแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นมาหลายปีมากแล้วค่ะ ตั้งแต่ก่อนน้องจะคลอดจนถึงน้องคลอดจนถึงทุกวันนี้ก็คืออากาศก็ยังเป็นแบบนี้
อืม
คือเราโตแล้วเรายังพอสามารถบอกอาการได้ว่าบางทีเรา รู้สึกแบบไม่ค่อยดีเรายังหาหมอได้
อืม
แต่ในความที่เขาเป็นเด็กคือเขายังบอกอะไรได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่เราเราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม เมื่อเด็กต้องกลับไปอยู่ที่บ้าน หลายหลังคาเรือนยังไม่ได้มีเครื่องฟอกอากาศ ช่วงเวลาที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ภายในห้องเรียนปลอดฝุ่น จึงอาจเป็นช่วงที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเด็กๆ หากเรายังไม่สามารถแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างจริงจัง อย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับว่าเด็กเนี่ยแค่สามวันก็จะเห็นผลในเรื่องของหอบหืดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่เชียงรายเนี่ยผมเห็นว่าอยู่กับฝุ่นเนี่ยเป็นหลายเดือนนะครับ แล้วก็อาจจะปีนี้ปีหน้าอาจจะต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้